ดีค่ะ
ดีครับ
ตอนนี้แบบอุ้ยแบบแน่นจนถึงปีใหม่เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีตอนนี้เป็นช่วงหน้าไฮหน้าหนาวที่ปายมันกำลังแบบอากาศดีทุกคนก็อยากไป
ใช่ฮะ
ตอนนี้โทรศัพท์รับไม่ไหวเลย
ใช่ ก็เดี๋ยวตอนธันวาก็จะมีห้องเพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าห้องนะครับ
ใช่
ใช่ขยายธุรกิจครับใช่
ขยายธุรกิจด้วยใช่แล้วก็ก็ตอนนี้คุณภูริให้
ก็ คุณคุณแอนเป็นผู้บริหารครับ
ค่ะ
ครับดูแลความเรียบร้อย
ให้คุณแอนผู้บริหาร
ผมผมเป็นคนก่อสร้างฮะเป็นกรรมกรสร้างอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะว่าจะแบบช่วยกันทำอย่างนี้ธุรกิจก็เลยไปได้ดีใช่ไหมคะได้สวยได้ขยายอะไร
ใช่ครับ
ใช่ ค่ะ ก็ก็ก็ถือว่าโอเค
พี่แอนเป็นคนเก็บเงินเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องค่ะ นี่ภรรยาไม่อยู่สิบกว่าวัน
<laughs>
นี่มีรถใหม่มาในภรรยายังไม่เคลียร์เลยนะคะ
ยังไงคะ
ใช่
ยังไงคะ
ผมก็มึนๆไปครับรถเก่าๆครับ
มาเออก็ เออเขากำลังสะสมรถอะไรอย่างเงี้ย
เก่า ครับ
แต่ก็ต้องเบรกเบรกก็ฉะนั้นแบบตอนนี้เราทำธุรกิจต้องเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอะไรอย่างงี้สามีใช้หมด
ฮะ
คันล่าสุดก็คือขัดใจภรรยาซื้อหรือเปล่าคะพี่ภูริคะ
ก็เราก็ดูวันฮะว่าภรรยากลับวันไหนนะครับ แล้วเราก็รีบไปปิดการซื้อขายให้ก่อนที่ภรรยาจะกลับมาครับ กลับมาเราก็เซอร์ไพรส์นะนี่มีรถใหม่นะจ๊ะจริงๆก็เหมือนว่าเราก็
ใหม่
จริงๆก็วางแผนไว้นะครับว่าช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้าแหละ
ใช่ไม่เกิน
ถ้าน้องเขาจะมาก็ก็โอเคก็ดี แต่ถ้ายังไม่มาก็ต้อง ไปเรื่อยๆฮะ
มันไม่ได้ง่ายๆนะคุณการมีลูกในการที่คุณจะมีบุตรหนึ่งคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ครับ ฮะ
ลองไปทำกันดูนะคะ
<laughs> ครับ
ว่ายากมากใช่ไหมเรา
มันไม่ได้แบบมาง่ายๆมันเออเวลาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลาย
มันอาจจะเวลาไม่ตรงกันนะฮะ ครับ
ๆ อย่าง มันมีองค์ประกอบหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่สั่งปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เรียกว่าพยายามกันสุดๆแล้ว
ก็อย่าว่าอย่างงั้น <laughs> ยังไม่ยังไม่เต็มที่ค่ะ
มัน มันยังยังไม่ได้ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบไปหาคุณหมอครับเพื่อจะดูว่าวันเป๊ะวันนี้นะ
ค่ะใช่
ตอนนี้เออสิบโมงเช้าอีกเอาละไม่ไม่ใช่ไงยังไม่ได้ไป
<laughs>
ยังไม่ได้ไปแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีการเข้าไปปรึกษาคุณหมอไหมคะแบบเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวรอถ้าต้นปียังแบบยังไม่มีวี่แววอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องอาจจะต้องเพื่อให้เขามาเร็วขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทุกวัน